สวัสดีเราโอตคุที่รัก Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนดูความลื่นนี่สิแปลกใจกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ผมมีคอมใหม่แล้วยังไงล่ะครับวู้ฮู้ มีคอมเอาไว้ stream แล้วก็อัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับผม คลิปนี้ครับผมจะพาไปดูตำแหน่งตัวละครต่างๆนะครับหลังเราเล่นกิจกรรม windblume's Breath day 3หรือวันสุดท้ายของกิจกรรมนี้นะครับที่เป็นเนื้อเรื่องเนาะ ผมก็จะพาไปดูจุดตัวละครต่างๆนะครับว่า อยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็มีตัวละครอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม จุดแรกนะครับก็มาตรงนี้เลยนะครับผม ตามมาครับนี่ ดูความลื่นฮะ ต้องขอบคุณ แม่ผมจากใจจริงนะครับผมรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับพอดีแม่ผมซื้อให้นะครับผม นี่ครับ จุดแรกนะครับก็จะมี ยูล่าเอมเบอร์ซูโคสแล้วก็โคเล่นะครับมาดูซิว่าสี่สาวนะครับคุยอะไรกันนะครับผม
これいい。
โคเล่ซูโคส
スクロース手作り
ฉันเอาข้าวกล่องที่ทำมาด้วยเดี๋ยวมันนั่งกินด้วยกันเถอะ
の持ってきたよ。あとで一緒に食べよう。本当だ。
จริงเหรอดีจังเลย
私、
ฉัน
アンバーさんの料理
ขอชี้ข้อบกพร่องเล็กน้อยในอาหารที่คุณเอมเบอร์ทำหน่อย
意見を言うと、
บางครั้งคุณก็ชอบใส่เครื่องปรุงในอาหารมากเกินไปอะนะ
アンバーさん、時々、料理に調味料を入れすぎることがあってよ。
คุยเรื่องอาหาร
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้ฉันชอบกินเค็มนี่นะ
最近しょっぱいものたくさん食べてるせいかな。ストレスと関係してるのかもね。
เพราะเครียดมากเกินไปเหรอ
カードゲームでも
หาคนมาเล่นการ์ดกัน
ストレスを発散できるよ。
หน่อยไหม คลายเครียดได้ดีแล้วล่ะ
いいの。
ฟังดูไม่เลยเลยนะ
確か、
ฉันจำได้ว่าซูคุกับโคเล่เล่นการ์ดเก่งเลยนี่
スクロースとコレはカードゲーム上手だもん。そうそう。
อ่ะ
私たち
พวกเราเป็นเพื่อนร่วม
カード仲間なんだ。
duel กันหลายวันก่อนยังคุยเรื่องนี้กันอยู่เลย
この前もカードについて話したことがあって。
เป็นคนที่เล่นการ์ดเก่งมากนะฮะ
カードゲーム偉いんだ。
เรียนเล่นการ์ดทั้งสองถ้ามีเวลาก็สอนฉันบ้างนะ
機会が私にも教えてちょうだい。うん。これ、カードゲームの才能があるし、
โคเล่มีพรสวรรค์ด้านเล่นการ์ดมากเลย
私たちの中で一番強いかもね。
ไม่แน่อาจเก่งกาจที่สุดในบรรดาพวกเราก็ได้นะ
え、
เอ๊ะ
私？
ฉันเหรอ
ねえ。酒場じゃみんなそう言っているわ。
ทุกคนในร้านเหล้าก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสาวน้อยคนหนึ่งจากซูเมรุเล่นการ์ดได้ไม่เลวเลย
すごいレベルだから、いつか勝負してみたい。
อยากลอง duel กับเธอบ้าง จังเลยนะ เออ ดีจังเลยนะโคเล่ดู duel จนดังแล้วล่ะ
私が。
<laughs> ฉัน <laughs> ขอโทษที่ขยับไปขยับมานะครับดูว่าเขาคุยอะไรกันนะครับผมเอาละครับจุดต่อไปนะครับจุดที่2นะครับผมไปกันเลย เอาละครับจุดต่อไปนะครับจุดที่2นะครับก็มาตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับก็เจอกับทีมอุสกับหญิงอี้นะครับผมดูซิว่าเขาคุยอะไรกันนะครับผม
ウグイス、
คุณหญิงอี้
俺は夢じゃない。
ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหม คุณ
本当にモンド
มาหาผมถึงมอนสเตอร์จริงๆด้วย
どうして来てくれた
ทำไมคุณถึงยอมมาหาผมล่ะ
思いもしない。
ไม่อยากจะเชื่อเลย
した
ทำไมล่ะ
うちが来たらあかんの？
ฉันมาหาไม่ได้หรอ
リー
จากหรือเย่มามอนสเตอร์ก็ไม่ใช่เรื่องเหนื่อยอะไรยากอะไรนี่นา
モンドまでそない疲れるようなことちゃう。それから、
แล้วก็นะ
もう
คุณเรียกฉันว่าหญิงอี้เฉยๆได้แล้วนะ
直接、うぐいすって呼んでくれてもええんちゃう？
ウグイス。
หญิงอี้
え？
ฮะ
ウグイス。
หญิงอี้ คุณ
慣れるまでもうちょっと時間がいるか。
เธอ ผมต้องใช้เวลาปรับตัวอีกหน่อยนะครับ
どない緊張して、
ดูนายตื่นเต้นซะสิ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยนะ
まだ何もしてへんのに。
<laughs>
いや、
ไม่คือผม เฮ้ย
僕は
ผมก็แค่ดีใจเกินไปหน่อย
嬉しいんだ。ウィンドブルーム
ขอบคุณที่เลือกมาหาผมตอนเทศกาลบินบูมนะครับ
僕に会いに来てくれてありがとう。
อย่าไปรบกวนกันดีกว่านะครับหมิ่นความรักแถวๆนี้เนี่ย นะครับโอเคโอ้โหทุกคนดูภาพนี้สิ ลื่นสุดๆขอบคุณคุณแม่มากนะครับนี่แหละครับ genshin ภาพสวยๆที่ผมต้องการ <laughs> เอาละครับจุดที่3นะครับก็เป็นอัลเบโดนะครับผมนี่อยู่นี่เลยนะครับหรือว่าอัลเบโดคุยอะไรกับเรานะครับ
セノが君に送ったカード、
รายการชุดนั้นที่สโน่ให้เธอไม่เลวเลยใช่ไหม
悪くないだろう。僕もかなり念入りに考えた。
ฉันเอง ก็ใช้เวลาไปกับมันไม่น้อยเลยล่ะ
彼の要求はとても面白いものだって。
คำขอของเขาน่าสนใจมาก มีมังกร
ドラゴンの姿がある。
ขอท่าเท่ๆทางที่ดีต้องให้ฝ่ายตรงข้ามตื่นตาตื่นใจได้ด้วย
かっこいい。相手が見とれるものがほしい。自分用にデザインしたカード柄なのに、
เป็นหลักการที่ใช้เองแท้ๆ
相手に見とれさせたい。
แต่กลับหวังให้ฝ่ายตรงข้ามตื่นตาตื่นใจ
これはつまり、
บางทีนี่อาจอธิบายได้ว่า
獅子戦召喚をプレイする場では、
บนสนามแข่งเกมกลเจ็ดอาชญะนั้น
勝負より友情を大切にしていることを意味しているのかもしれない。
มิตรภาพควรจะสำคัญกว่าการตัดสินสินะ
それから彼は、
เขายังบอกอีกว่า
このようなものは
หลักการแบบนี้
友達と共有してこそ意味がある。
มันมีความหมายก็ต่อเมื่อใช้กับเพื่อน ดูท่าสำหรับเขาแล้ว
どうやら彼に
เธอจะเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งเลยนะ
君はとても仲のいい友達らしい。ついでに言うと、
จะว่าไป
セノは
เขาให้ฉันมาชุดหนึ่งเป็นการตอบแทนเหมือนกัน
これを僕にも送ってくれたんだ。お返しと言ったら変だけど、うん。このゲーム、
เดี๋ยวฉันอาจต้องลองเล่นเกมนี้บ้างแล้วล่ะ
試しにやってみるのもいいかもしれないね。
โอเคนะครับผม ครับ จุดต่อไปครับจุดที่4นะครับ ก็ไม่ไกลไม่ไกลนี่นะครับนี่ไซโน่นั่นเองนะครับถือว่าคุยอะไรกับเรา
新しいカードのライン
แล้วก็ชุดใหม่ไม่เลวเลย
実に
พออยู่กับเด็กของฉันแล้ว
俺のデッキと合わ
ก็เรียกได้ว่า perfect แล้วล่ะ
完璧だ。
お前もこれを受け取る。
ก็ได้รับหลังการแล้วใช่ไหม
それを使う。
ใช้หลังการชุดใหม่
一戦でな。
มาดูเอลกันสักตาสิ เดี๋ยวไว้ที่หลังนะครับเพราะว่ามีตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับ
問題ない。準備ができたら、
ไม่เป็นไร
また声をかけてくれ。
ไว้เธอพร้อมแล้วค่อยมาหาฉันนะ เฮ้ยนะครับจุดที่5นะครับไม่ไกลไม่ไกลนี่เองนะครับก็วิ่งตามผมมาเลยนะครับผมโอ้เทศกาลนี้ก็ใกล้เย็นแล้วนะฮะ ดูภาพ สวยๆ genshin ภาพอลังการผมต้องการแบบนี้แหละครับทุกคนความฝันผมเป็นจริงแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนมากนะครับผม นะฮะขอนั่งก่อนดินะครับนี่เวนตีนะครับดูซิว่าเขาคุยอะไรกับเรานะครับ
どうかな、
เป็นไงบ้างเทศกาลวินบูมปีนี้ใช้ได้เลยใช่ไหม
今年のウィンドブルーム祭も悪くないでしょ。君はすごく忙しいのに、
เธอยุ่งขนาดนี้แต่ฤดูใบไม้ผลิก็ยังยินดีกลับมาที่มอนสเตด
春になったらモンドに戻って僕たちと一緒に
เพื่อเพลิดเพลินไปกับสายลมแห่งอิสรภาพด้วยกันกับพวกเรา
自由の風を楽しんでくれる。本当に嬉しいよ。
ฉันมีความสุขมากจริงๆนะ
時間があるなら、
ค่ะตอนนี้เธอมีเวลาและอยากฟังบทกวีรักที่ฉันเพิ่งแต่งขึ้นมาใหม่ในปีนี้เลยไหม
僕が今年新しく作った愛の歌を聞いてみない？古本。じゃあ読むね。
ฉันจะเริ่มแล้วนะ
世に
บนโลกนี้ไม่เคยมีสีสันใดที่สดใสเพียงนี้
これほどの色彩があっただろうか。誰一人として染まらぬものは。
ทุกคนล้วนยินดีกับสีสันอันสดใสนั้น
白色よりも甘く見える
ขาวยิ่งกว่าเฉดสีขาวของปุยเมฆทองเสียยิ่งกว่าเฉดสีทองของแสงตะวันฉาย
金色よりも太陽。それは君の瞳に落ちて、孤独な心に光が再び降り注ぐのだ。
เฉดสีงามที่ตกกระทบสู่ห่วงสายตาของเธอนั้น ได้เยียวยาหัวใจอันอ้างว้างให้ชุ่มช่ำ
ちょっと真面目すぎたかな。
ดูจริงจังเกินไปไหมนะ
と、
งั้น เอา Sweet Flower มาเป็นธีมหลักแล้วเขียนใหม่อีกสักบทดีกว่า
スイー トフラワーを歌にもう一つ作ろっかな。
นะครับมันจะแต่งบทกวีให้เรานะครับผมเดี๋ยวผมขอปรับไปกลางวันแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่อยากตอนกลางคืนเท่าไหร่เลย เอาสักครู่นะครับแป๊บเดียว ก็ก่อนกลางวันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาละไปจุดต่อไปกันเลยครับอันนี้จะอยู่ไกลหน่อยนะครับเอาละไปจุดต่อไปกันเลย จุดต่อไปนะครับไม่ไกลไม่ไกลนี่เองนะครับจุดที่6นะครับ ก็เป็น โมนากับน้องคลีนั่นเองนะครับเดี๋ยวสิว่าเขาคุยอะไรกันนะครับผม พี่โมนาคลีเจอใบโคเวอร์4กลีบแล้วสวยมากเลยพี่ชอบไหม
葉っぱがおや、
เอ๊ะให้ฉันเหรอ
私にくれるのですか？
ขอบคุณนะจ๊ะคลี
ありがとうございます、キーちゃん。
พี่ชมคลีเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมอ่ะ อ๋อแน่นอน
もちろんいいですよ。おほ、
อ่ะฮะ
今の私はそれがすごく得意ですから。
ตอนนี้ฉันถนัด ด้านนี้มากเลยนะ
偉大なる火花騎士
พระอัศวินดอกไม้เพลิงผู้ยิ่งใหญ่
あなたは
ท่านคือไฟแห่งความหวังของมอนสเตด
希望の炎であり、人々の
แบกรับความ
えっと、
แบกรับหนอ
相手？
おや、
แย่แล้ว
クレイちゃんはこのような褒め方が好きじゃなかったようですね。では、
คือเหมือนจะไม่ค่อยชอบคำชมแบบนี้แฮะ งั้น
クレイちゃんはとても可愛いですね。
คลีน่ารักมากเลย หมวกกับกระเป๋าของคลีก็น่ารักมากให้เป็นคนซื้อให้หรอ
帽子もリュックもとってもキュートです。ママに買ってもらった。
เอ๊ะ
ママが言ってたら、
อาม่าบอกว่ามาม่ากับโดโดโกะไปซื้อ
ママが一緒に
ไปเลือกซื้อด้วยกันแถมโดโดโกะยังชอบกระเป๋าใบนี้มากมากเลยอ่ะเพราะงั้นขีก็เลยห้อยโดโดโกะไว้บนกระเป๋าด้วย
ドラゴはリュックがとっても好きあと、
มาม่าพูดอีกด้วยว่า
クレアもう一人一緒に選んでくれた人がいたんだって。
วันนั้นที่ไปซื้อของยังมีอีกคนหนึ่งที่ช่วยเลือกด้วย คนนั้นเหมือนจะชื่อ
確かその人は、みんな、
เหมือนจะถูกเรียกว่ายายแก่น่ะ
ばば呼ばれどうしておばばが出てくるんですか？いえ、
ทำไมถึงยาย เดี๋ยวทำไมเป็นยายแก่ไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวนะ
待ってください。確かにおばばは帽子
พอมาคิดดูอีกทีแล้วยายแก่ก็ชอบซื้อหมวกจริงๆนั่นแหละ
が好きでしたし、それはあの人の特徴でもありました。
โอเคสองคนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเอาล่ะไปจุดต่อไปกันเลยนะครับผมจุดสุดท้ายแล้วนะครับ จุดต่อไปนะครับจุดสุดท้ายแล้วนะครับก็ตามผมมาเลยนะครับผม โอ้โหผมยังอลังการกับงานภาพนี่ยังไม่หายนะครับ ดูครับดราก้อนสปายโอ้โหสุดจริง นะ อยากได้แบบนี้มานานแล้ว <laughs> ก็เจอกับชิโนริกับน้องมิกะนะครับผมมาคุยกันเลย
測量のアドバイス
ผมสำหรับคำแนะนำเรื่องการสำรวจและทำแผนที่นะฮะ
ありがとうございます。まさか
ไม่คิดเลยว่าหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของซูมิรุจะมาเชี่ยวชาญด้านนี้ด้วยน่าทึ่งมากเลยสุดยอดไปเลยฮะ
スメールのレンジャー長がこの分野にも長けていたなんて、本当にすごいです。
レンジャー長と測量士はよく外を回るからね。
หัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าและเจ้าหน้าที่สำรวจต่างออกเดินทางบ่อยครั้งจะพึ่งพาเทคนิคที่คล้ายคลึงกันเป็นเรื่องปกตินะ
必要とする技術が被っているのも当然だよ。役に立ててよかった。
ถ้าช่วยเธอก็ดีแล้ว
機会があったら
ถ้ามีโอกาสผมก็อยากไปเที่ยวซูมิรุบ้างเหมือนกันนะฮะ
僕もスメールに行ってみたいです。あそこは地形がとても複雑だと聞きました。
ได้ยินมาว่าภูมิประเทศนั่นสลับซับซ้อนมากผมอยากเห็นด้วยตาตัวเอง
直接この目で見てみたいものです。
สักครั้งหนึ่ง
うん。
ซับซ้อนจริงๆนั่นแหละคนที่มาซูมิรุครั้งแรกก็มักจะหลงกันทั้งนั้น
確かに少し複雑だね。初めてスメールに来た人は道に迷いやすいかも。
แถมยังเก็บเห็ด กับผลไม้ในป่าฝนกันมั่วซั่วอีก
それどころか、雨林の中でキノコや果物の種類を気にせず食べることさえある。
僕たちのところにも
ทางเมืองของพวกเราก
よく母風のマッシュルームを取る人がいますよ。
็ชอบคน เก็บ พาราเมโลมัสรูมบ่อยๆเหมือนกันนะฮะ
そうだ。
จะว่าไปแล้วพวกเธอได้ลองใส่พาราเมโลมัสรูมลงในสูตรอาหารหรือยัง
君たちは母風のマッシュルームをレシピに加えてアレンジしてみようとしたことはあるかい？
ถ้ามัน แค่กินโดดๆรสชาติสัมผัสจะไม่ค่อยดีนัก
単品で食べると確かに食感が良くないけど、
แต่ถ้าปรุงร่วมกับ
他の食材と一緒に調理すれば
ส่วนผสมอื่นๆมันน่าจะดีขึ้นนะ
少し良くなるかもしれない。
僕は試したことないですが、
ส่วนตัวผมไม่เคยลองมาก่อนเลยฮะ
そう言われると
พอคุณพูดแบบนี้ ผมก็ชักจะสนใจขึ้นมาแล้วสิ
なんだかやってみたくなってきました。
うん、
ฮะ
僕も試してみたいな。
ฉันก็อยากลองเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวพวกเราไปเก็บ
後で母風のマッシュルームを取りに行こうか。
พาราเมโลมัสรูมกันเถอะ แล้วครับผมของตัวละครนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทุกคนชอบตัวละครไหนมากที่สุดก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามผมมายาวนานตอนนี้ผมก็มีคอมใหม่นะครับผม ผมก็จะได้ไลฟ์สดแล้วก็อัดคลิปได้อย่างสะดวกภาพสวยๆแล้วนะครับผมต้องขอบคุณคุณแม่มากจริงๆเลยนะครับผมขอบคุณจากใจจริงๆนะครับรักแม่ที่สุดในโลกเลยเอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกดแค่ครั้งเดียวนะอย่ากด2ครั้งนะไม่งั้นผมงอนนะ เอาละครับตอนนี้ลาโยนะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้